มืดเนี่ย นี่ครับไปทำธุระมาแต่เช้าเลย safety ที่สุดใส่แมสล้างมือเรียบร้อยอันนี้ 6:40 ไหนๆก็ตื่นเช้าแล้วก็จะซักผ้าเลยแล้วก็เก็บกวาดห้องนิดๆหน่อยๆอยากจัดห้องใหม่อ่ะแต่คิดอะไรไม่ออกซักผ้าก่อน ตอนนี้ 7:59 เสร็จสักทีที่ยังขนาด 8 โมงแดดยังร้อนเสร็จว่าจะนอนต่อกูไม่นอนแล้ว รับจ็อบ ช่วยพี่ตู่ทำไฟหน้าหมู่บ้านเขาอยู่ไหนอะ เอากล้วย
หยุดหนีโควิดวันที่5นี่ก็น่าจะประมาณ 11 โมงไม่เคยตื่นสายทางนี้นะถ้าไม่หยุด กิจกรรมวันนี้เหรอลูปเดิมๆอยู่บ้านดูหนัง แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรแปลกใหม่เดี๋ยวจะเอามานำเสนอนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป แต่ประเด็นคือโควิดไม่สิ้นก็ต้องหนีกันไป
เฮ้ โอ้ยร้อน ถึงบ้านแล้วครับ บ่ายโมงครึ่งพอดี ได้ค่าแรงมานิดๆหน่อยๆกินข้าวก่อน ว่ากัน โอ้ยร้อน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง45 Covid Day
เอ้ยเด้อ Work for office
Covid Day นี่ก็มีคนมาเยี่ยมที่ออฟฟิศเหงา <laughs> อยู่บ้านมันเหงา
ความเหงานี่ไซ
ไม่มีอะไรทำกันเลยดู
ไปทำเลยครับรออะไร
ไม่มีอะไรทำกันแล้วตอนนี้งงงานไม่มีเลย งนเสียแม็ก ก็ ไม่มีอะไรทำเนาะ
เนาะ
เหงาเลย ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรจะอัปเดตภายในวันนี้เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีครับ
กินข้าวเสร็จบ่ายสอง ตัดคลิปง่วงๆอะไรมาเงียบไอ้เหี้ยยาวเลยไปลงไปล้างรถแล้วกันเนี่ยนะวันนี้ก็อยู่กับน้ำมาตั้งแต่เช้าแล้วเมื่อเช้าก็ซักผ้าใส่เสื้อก่อน ไป ขึ้นห้องแล้ว ทุ่มครึ่งพอดี หมดไปอีกหนึ่งวัน วันนี้เป็นวันที่ได้งานบ้าน ล้างรถซักผ้าเรียบร้อย ก็ประมาณนี้แหละ หนักๆเข้าเริ่มอื้อ diary วันนี้ก็เท่านี้ก่อน ไปว่ากันวันต่อไป